ไปไหนดี ไปไหนดี หอมเชียว หอมเชียว ขนมก็น่ากิน ชุบชุบชุบ มองอะไรภู ฮะ มองพี่ขึ้นบันไดเลื่อน ดูรถ
เปไล่หนูมาแล้วนะครับ
อ๋อ <laughs> ไม่หรอกครับ บ้านผมไม่มีหนูครับ บ้านผมไม่มีหนูหรอกครับ หนูอยู่นี่ มันคือกระต่ายต่างหาก มันคือกระต่ายต่างหากแล้ว หนู มันคือเป็ดต่างหาก มันคือเป็ดต่างหาก นี่หนู นี่หนูอยู่นี่ หนูแฮมสเตอร์ หนูตัวน้อย หนูแฮมสเตอร์ตัวน้อย อ้าว พ่อป๋าจอดรถตรงไหนนะ ตรงนี้แน่เลย ตรงนี้แน่ๆเลย เสื้อเซลล์ 50% โอ้ย มันลดราคาทุกร้านเลยอ่ะ มันลดทุกยี่ห้อเลยน้องภู เอาแล้วเราจะลงไงเนี่ย ลงไม่ได้ ลงไม่ได้เลย ฮ่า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  ดุมดุมดุม ใครจะมารับเรา พ่อป๋านอนอยู่นู่น ให้ป้าป๋ามารับ ยิ้มหวาน ง่วงนอนยัง แปลว่าง่วงแล้ว